คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ AMBMAX กันนะคะ มากับเกม Fortune Tiger ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะท่านผู้ชมก็ลุยกันเลยเนาะสำหรับเกมเสือแห่งโชคลาภใช่ไหม Fortune Tiger เนาะเออไป เกมนี้ก็จะคล้ายๆพวกหนูพวกวัว เออ Fortune Mouse ใช่ไหม คล้ายๆกันเนาะไปลุยกันต่อ ก็คือถ้าได้ตัวเหมือนกันเต็มทั้งสามแผงเลยอะทั้งสามช่องเลย เราก็จะได้คูณสิบมานะ เออ ไปต่อจ้ะ auto กันไปเลยสามสิบทีเนาะยังไงวันนี้เราจะได้คูณสิบหรือเปล่า โอ้โห ยึกยัก ยึกยักเก่ง ยึกยักเก่งเหมือนหนูเลย เออลุยกันต่อ โอ้โห ดอกนี้สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห รางวัลก้อนโตมา โอ้ รางวัลเมกา เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ ถ้าคูณสิบนะ โหดเลยบอกเลย ถ้าเต็มกระดานนี่คูณสิบเลยนะ ไปลุยกันต่อ รอฉันรอเธออยู่ ไอ้เต้าคูณสิบ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อย่าเพิ่งท้อนะทุกคน อย่าเพิ่งท้อนะ มันกำลังมา โอ้โห ได้ส้มว่ะ ได้ส้มว่ะ เออ ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอ้โห จบแล้ว จบแล้วไม่ได้คูณสิบแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่ะ อ่างเปามา อ่างเปารอบนี้ อย่าทำให้ผิดหวัง ขอแบบเต็มกระดาน มาเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโอ้โห คูณสิบไป คูณสิบไปอย่างโหด อย่างโหด รางวัลก้อนโตมาดีครับ โอ้ พี่เสือ พี่เสือไม่ทำให้ผิดหวังจริง รางวัล super mega ห้า เอาเรื่องนะว่าไม่ได้ เออ ว่าไม่ได้เด้อเขาให้อยู่ เขาให้อยู่ ไปไปกันต่อ โอ้ก้อนโตอีกรอบ ก้อนโตอีกรอบได้ทองมา เออ ได้ถ้วยทองมา ไป รอบนี้จะได้อะไร รอบนี้ได้อะไรได้ส้มว่ะ เออ รอบนี้ได้ส้มว่ะ ขอแบบเต็มๆหน่อยนะส้ม โอ้โห อีกแล้ว ไม่เต็มอีกแล้ว เออ เขาให้เรามาแล้วไง เขาเลยไม่ให้อีก อ่า สวย สวย พอได้ทุน อือหือ ยังไง ยังไงจะมาอีกไหม อือหือ ก้อนโตมา ก้อนโตมา ถ้าเราได้อันนี้เต็มแผงนะทุกคน โคตรโหดเลยนะ เออ แบบวายเต็มแผงด้วยอ่ะ อย่างโหดเลย เคยได้อยู่รอบนึง เคยได้อยู่รอบนึงแล้วไม่ได้อีกเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ่า สวย สวย มาบ่อยเหมือนกันนะ มาบ่อยเหมือนกันนะ ตัวแพงเนี่ย เออ เอาเรื่องอยู่นะ ได้เรื่อยๆอยู่ทุกคน โอ้โห ส้มดอกนี้ ส้มดอกนี้เข้าไปคูณสิบ คูณสิบ อือหือ พอดีกว่าไหมทุกคน อยู่นานมันจะบานปลายเอานะ แอดว่าพอดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า จบแค่นี้พอทุกคน ถ้าไปต่อคือกลัวหมด กลัวไม่ได้อีกแล้ว เออ เนาะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะทุกคน สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม AMBMAX กันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย